ครับสวัสดีครับผมแซลมอนไรเดอร์ครับ
สวัสดีครับผม Triple S ครับผม
ครับพวกเราสองคนก็กลับมาในซีรีส์
The Intelligent Investor นะครับใน
Investor นะครับผมใน session ที่ 9 แล้วตอนนี้
9หรือ10ล่ะ
9 แล้วครับผม ครับ
<laughs> โอเค วันนี้เรามาคุยกันในส่วนของ chapter ที่ 15 และ
15 16
16 นะครับผม
ครับผม
ซึ่งก็ไอ chapter เก่านี่เราคุยกันเรื่องวิธีการคัดเลือกหุ้นสำหรับนักลงทุนเชิงรับใช่คราวนี้เรามารู้วิธีการแล้วว่าเฮ้ยเราคัดเลือกหุ้นสำหรับนักลงทุนเชิงรุกเนี่ย
นักลงทุนเชิงรับใช่ครับ ต้องมีอะไรบ้างต้องทำยังไงดี
วิธีการทำไงดีนะครับผมโอเค
ครับผม
เปิดเลยเปิดงานมา
ก็บทที่ 15 นะครับผมพูดเรียงไทม์ไลน์ตามหนังสือออกมาแล้วกันก็คือเขาบอกว่า เป้าหมายก่อนเป้าหมายของนักลงทุนเชิงรุกก่อนที่จะทำเนี่ยคือเขาบอกว่าเราต้องทำผลกำไรเนี่ยให้ได้มากกว่าตลาดให้ได้ให้มากกว่าดัชนีให้ได้ครับ
ต้องเอาชนะตลาดให้ได้นะครับผมถ้าคุณเป็นเชิงรุกนะ
ใช่อันนี้คือ เป็นเชิงรุกใช่
เราเชิงรุกต้องแพ้เหรอเราเชิงรับต้องแพ้เหรอ
ก็เขาเรียกว่าผมเชิงรับก็คือตอนจะอิงไปตามดัชนีครับถามว่าชนะดีไหมมันดีอยู่แล้วครับแต่หมายถึงเอา performance โดยรวมคืออิงตามดัชนีไป ครับผม แล้วก็เขาก็พูดเสริมกันมาว่าเอ้ยแต่มันทำได้ยากนะเขาก็พูดดักมาตั้งแต่หน้าแรกๆเลยเอ้ยมันไม่ง่ายนะ
ใช่ โดยที่เขาบอกว่ามันมี2เหตุผลว่าทำไมจะเจ๋งจะเก่งมาจากไหนเนี่ยสุดท้ายมันก็มี2เหตุผลนะที่
ใช่
คุณเอาชนะตลาดลำบากนะครับผมซึ่งข้อหนึ่งก็คือผมเปิดให้นะครับผมเขาบอกว่า
ใช่ครับผม
ไอ้ราคาปัจจุบันเนี่ยที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นราคาที่มันขึ้นไปสูงแล้ว
ใช่
เพราะว่าในตลาดเนี่ยมันไม่ได้มีเราคนเดียวนะมันมีคนเจ๋งๆคนระดับโลกคนกองทุนที่แบบแม่งมีเป็น10-20 คนเลยมารวมหัวกะทิกัน
ใช่
ซึ่งพวกนั้นน่ะมันเข้าไปกันแล้ว
เขาทำการวิเคราะห์หุ้นนี้ก่อนคุณไปแล้วพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ใช่มันอาจจะโอ้โหไปคิดมาจนหลายสิบปีแล้วครับผมมันก็เข้าไปหมดแล้วมันเลยทำให้ราคาปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นไปสูงแล้วนะครับผม
ใช่ ครับผม ส่วนข้อที่2ก็คือว่า เขาเรียกว่า ไอ้ตรงแนวคิดการคัดหุ้นของพวกนักวิเคราะห์พวกนี้ครับเขาอาจจะสนใจแค่บริษัทที่มัน รุ่งโรจน์ดูดีเท่านั้น มีอนาคตเช่นถ้าเกิดทุกวันนี้อาจจะยกตัวอย่าง EV อย่าง Tesla อะไรเงี้ยครับหุ้นพวกนี้จะได้รับความสนใจจากนักวิเคราะห์เยอะเพราะมันดูแบบ โตได้ดีจริง
ก็คือทุกๆคนน่ะมันก็มองแต่ของดีๆกันหมด
ๆใช่ครับผม
แล้วก็ logic ก็คล้ายๆกัน
ใช่
มันก็เลยไปออกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ในหุ้นดีๆแต่ราคาก็สูงไปแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ซึ่งเราที่เข้าไปที่หลังเนี่ยเราก็
ครับผม
<laughs> ไปต่อคิวครับ
แล้ว แล้วเหมือนไปอยู่บนดอยแล้วครับไปอยู่บนดอย
ใช่เขาก็เลยบอกว่าเราควรคิดกลับกัน
ใช่
ไปดูอะไรที่มันแย่ๆดีกว่า
ไม่ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ อะไรที่มันรับได้แต่ราคามันยังไม่สูงครับเราพูดอย่างนี้
หรือไปดูอะไรที่มันแย่มากๆแต่ว่าราคามูลค่ามันอาจจะสูงกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ต้องบอกว่าอาจจะเป็นบริษัทที่ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่หรอกแต่โอเคราคามันยังต่ำมันยังมีแกลบให้ขึ้นไปได้อีกอะไรอย่างนี้
PBV แม่งต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
<laughs> โอเคครับผม
ครับ
ซึ่งพี่เกแฮมเนี่ย ก็เอ้ยผมขอเสริมนิดนึงไอ้ข้อหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ทำไมถึงว่าไอ้
ครับ
เรียกว่าอะไรนะเจ้าพวกกองทุนหรือคนต่างๆที่เข้ามาก่อนเราเนี่ยเขาไปอยู่ในราคาที่มันสูงไปแล้วเนี่ยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย เรียกว่าดูข่าวหรือว่าฟังแรงกระเพื่อมจากข้อมูลเก่ากันมา
อ่าฮะ
ทุกคนก็ใช้ logic กันหมดแล้วไปดูข้อมูลเก่ามาดูการเติบโตคิดว่ามันจะเติบโตอะไรเหมือนกัน
ใช่คิดว่าเติบโตปีละ10%ได้ตลอด
ใช่ใช่ใช่ทุกคนก็เลยไปตามแรงกระเพื่อมอันนี้หมดเลย
อะไรแบบนี้
ไปตามกระแสนี้นะครับผมซึ่งราคามันก็เลยสูงกว่าเวอร์ความเป็นจริงนะครับโอเคครับผม
ใช่ครับ ซึ่งอันเนี้ยเสริมนิดนึงก็คือเกรแฮมเขาเชื่อว่าทุกอย่างเป็นวัฏจักรนะครับ
สุดท้ายต้องร่วงมา
ใช่สุดท้ายไม่ว่าจะโตแค่ไหนจะดีแค่ไหนแล้วมันจะมีจังหวะที่มันร่วงลงมาครับ
อย่างเช่นการบินไทยนะครับตอนนี้มันร่วงมาครับเดี๋ยวสักวันเมื่อไหร่วะ
ตอนมันปรับปรุงสภาพหนี้เสร็จแล้วมั้งครับสัก10 ปีไม่รู้ครับอันนี้
มันก็จะกลับมานะครับผม
หรือเปล่าไม่รู้ครับ
รีบเข้าไปซื้อเลยนะการบินไทยนะ
ครับผม
โอเคแต่มาเฮียเกแฮมเนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่าโอ้ยถ้าเป็นบริษัทเขาอะเขาก็โม้นะ
ใช่
ในการลงทุนเชิงรุกเนี่ยเขาก็ทำมาแล้วนี่
ใช่เขาก็มี
โดยเขาใช้วิธีการทั้งหมด4วิธี 4 วิธี
ใช่สิ่งที่หลักๆใช่ครับผม
ใช่ใช่ข้อหนึ่งคือเขาทำอะไรคุณซัมมอนไรเดอร์
เขาทำ arbitrage ครับผม
arbitrage นะครับผม
ครับผมซึ่งอันเนี้ยที่ผมอ่านแล้วเข้าใจมาเลยก็คือว่าเขาบอกว่าเขาจะเหมือนกับ เขารู้ข่าววงในของหุ้นตัวหนึ่งอะครับแล้วเขาก็ขายหุ้นที่เขาถืออยู่อะไปซื้อตัวนี้หมดเลยเขารู้ว่าข่าววงในเป็นข่าวที่ดีเช่นอาจจะมีการปรับโครงสร้างบริษัท
อืม อืม
มีการเปิดธุรกิจ New S Curve อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งเขาต้องชัวร์นะครับอันนี้เขาเสริมนิดนึงว่า โอกาสสำเร็จเนี่ยมันต้อง 80% นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หมายถึงแบบข่าวนี้มันต้องชัวร์ครับ
80-20นะครับ
ใช่ใช่ครับผม ประมาณนี้ครับข้อ1ส่วนข้อ2เนี่ยก็คือเป็นการขายทอดกิจการครับ
อืม
ใช่อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับก็คือว่าเหมือนไปซื้อหุ้นที่จะมีการขายสินทรัพย์หรือกิจการบางส่วนหรืออะไรก็ตามแต่ที่จะได้เงินเข้ามาในหุ้นเขาครับในบริษัทเขา
แล้ว ก็อาจจะได้ปันผลเลยนะครับ
ใช่ครับอาจจะได้ปันผลเลยแล้วจะได้ อานิสงส์อย่างอื่นเช่นตัวเลขอาจจะดูดีขึ้นครับกำไรต่อหุ้นอาจจะพุ่งกระฉูด
แมงเม่าก็จะบินเข้ามา
ถ้าใครที่ดูแต่ตัวเลขกำไรอาจจะเข้ามาซื้อ ครับผม
โอเค
ส่วนข้อ3ก็คือการป้องกันความเสี่ยงแบบเกี่ยวเนื่อง
อันนี้เราอ่านแล้วเราก็งงเหมือนกันนะครับผม
ครับ ใช่ครับผม
แต่ที่เราจับใจความกันได้เนี่ย เราคิดว่าคล้ายๆว่าให้ไปซื้อพวกที่เป็นหุ้นกู้
ใช่ หุ้นกู้หรือ
บอนด์
หุ้นที่แปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญได้ในภายหลัง
ใช่ของเจ้าตัวนั่นแหละไปซื้อไว้ก่อนแล้วก็ให้ขายหุ้นสามัญออกไป
ใช่ ใช่ในจังหวะที่มันจะตกต่ำครับที่อาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีหรือตลาดอาจจะดูแย่
ใช่ เพราะอย่างน้อยเราอาจจะได้ดอกเบี้ยจากหุ้นกู้นั้นอยู่
ใช่ครับถ้าเป็นหุ้นกู้เรายังได้ดอกเบี้ยปกติแต่ถ้าเป็นหุ้นสามัญถ้าเราถือหุ้นสามัญแล้วบริษัทมันไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ปันผลเลยสักบาท ครับผม
ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆคือให้เหมือนเรารักคนคนนึงนะ แต่ว่าเราบอกเลิกไปก่อน แต่เรายังทิ้งแหวนมั่นไว้
<laughs> ทิ้งเบอร์ไว้
ทิ้งเบอร์แบ่งมันไปเสร็จแล้วพอหลังเราก็สามารถแปลงสภาพกลับมาแต่งงานกันใหม่ได้นะครับผม
อ่า ครับผม
พยายามแปลงให้มันเข้าใจง่ายๆข้อ3โอเคข้อสุดท้ายข้อ4เขาทำอะไรเนี่ยคุณแซมมอน
ก็คือซื้อหุ้นที่มีเขาเรียกภาษาอังกฤษในหนังสือก็คือหุ้น net net ครับ
Net net
อ่าใช่
bargain issue
net net สองทีใช่ครับผมเขาบอกเป็นหุ้นที่มีสินทรัพย์ ราคาเนี่ยต่ำกว่าสินทรัพย์หมุนเวียนของที่เขามีอยู่ครับก็คือเหมือนเอาสินทรัพย์หมุนเวียนลบหนี้สินปุ๊บไม่มีภาระหนี้เลย
อืม
อ่าฮะซึ่งอันนี้เป็นสูตรที่เกแฮมเขาคิดขึ้นมาครับโดยที่แต่เขาบอกไอ้สูตรเนี้ย มันต้องกระจายความเสี่ยงเยอะนะครับ 100ตัวที่เขาบอกคือ100ตัวครับ
อืม อืม
ใช่ซึ่งเยอะมาก
เดี๋ยวไปทำบ้างดีกว่าเงินเหลือเยอะ
โอ้โห
เดี๋ยวทำมั่ง
100ตัวเลยนะครับ
เอานี่ อ่านแล้วมันงงนะเดี๋ยวผมบอกพวกคุณเลยวิธีทำมันคือคุณไปที่ กรุ๊ป MAI แล้วคุณไปหาตัวไหนที่ราคามันต่ำกว่า price per booking นะครับมีกี่ตัว MAI แล้วคุณก็หามา100ตัวแล้วก็ซื้อแม่งหมดเลย
นี่มันชี้นำการลงทุนหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ไม่เลยทำตามว่าไงเน็ตผมก็เน็ตไม่ดีอะไรวะนี่นะบอกพวกคุณเลยนะฮะใครฟังอยู่นะฮะไปที่ MAI นะฮะ
ครับผม
หาอะไรที่ price per booking ต่ำนะครับซื้อแม่งหมดเลยครับผม แล้วอย่ามาบอกผลกับพวกเรานะว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับผม
โอเค อันนี้ก็คือเกแฮมแนะนำว่าที่เขาทำนะครับผม
ใช่ที่เขาทำครับผม
ใช่ถัดมาเขาพูดถึงเรื่องบริษัทรอง
ใช่ครับบริษัทรอง
บริษัทรองนี่คือที่เราจับใจความได้นี่ก็คือเหมือนแกจะบอกว่า มันมีบริษัทที่แบบ
ไม่
ไม่
ไม่ได้ดังมาก product อาจจะไม่ได้ระดับโลกอะไรแบบนั้น
ได้ดังมาก ใช่เพราะพี่เกแฮมเขาเลือกแต่พวก Market Cap ใหญ่ๆพวกแบบใหญ่ๆเนี้ยเขาบอกว่า สิ่งที่แกทำกันคือแกไปสนใจบริษัทรอง ซึ่งบริษัทรองสมัยแกเนี่ยเขาก็ดูว่าหามันไงดีวะพิสูจน์มันไงเขาใช้เนี่ยอ่านหนังสือเลยนะ Stock Guide
Stock Guide ใช่ครับ Stock Guide
Stock Guide ไอ้หนังสือ Stock Guide เนี่ยเราแนะนำหน่อยคือเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ มันไม่มีเว็บไซต์ ไม่มีหนังสือพิมพ์แล้วเนี้ยเขาใช้วิธีการพิมพ์หนังสือแจกนักลงทุน
อ่าฮะ
ซึ่งเขาพิมพ์แจกโดยพวกนี้แหละตลาด S&P ที่เมืองนอกเนี่ย โดยหนังสือนี้มันชื่อว่า Stock Guide เขาก็สอนเราเลยว่าจะอ่าน
ใช่
Stock Guide ทำยังไงไปดูตรงนี้ 1 2 3 4
เหมือน อารมณ์เหมือนเปิดพจนานุกรม dictionary นะไปถอดวิธีเปิดว่าเปิดยังไงดี
ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเว็บแล้วฮะ
ใช่ ใช่ครับถ้าเป็นสมัยนี้ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วครับมีหลายที่มีเซตมี Stock Radar
Settrade
Finnomena อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วครับ
ใช่ฮะ เลือกจะเสพอันไหนก็เข้าไปได้เลยนะครับผม
ใช่ครับเรียงตาม PE เรียงตามอะไรทำได้หมดครับ
อือฮึ
แอปพลิเคชันพวกนี้ครับผม
ครับผม
แล้วก็เขาก็พูดต่อไปถึงหลักเกณฑ์ของนักลงทุนเชิงรุกครับ
อ่าฮะ
อ่าฮะก็เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเลยหลักเกณฑ์ที่เราเลือกเลยคือเรื่องฐานะการเงินครับ ซึ่งฐานะการเงินเนี่ยเขาบอกว่าดูสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยเป็น 1.5 เท่าของหนี้สินหมุนเวียน
อ่า
ถ้าเรา recap กลับไปนิดนึงเนี่ยในเชิงรับเนี่ยเขาต้องการ2เท่าเป็นอย่างน้อยนะแต่อันนี้เขาบอก
อืม
1.5 เท่าก็เหลือแล้วเหลือพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ข้อสองเขาบอกว่าไม่ขาดทุนใน5ปีล่าสุด
ครับผม ใช่เรื่องความเสถียรภาพถ้าเป็นเชิงรับเนี่ยเขาบอกว่า
10ปีไปแล้วนะ
เขาบอก 10 ปีถูกไหมครับห้ามขาดทุนแต่อันนี้เขาเหลือแค่5พอ
เออ ก็ อ๋อนี่ตอนแรกเขาเกิดมาบอกว่าจริงๆเขาใช้กฎเหมือนเชิงรับแหละแต่เขา
ล
ลดเพดานมาหน่อยนึงอ่ะ
ดความเข้มข้นลดความเข้มข้นนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับผม แล้วก็ปันผลครับโอ้เชิงรับเนี่ย20 ปีเชิงรุกเหลือจ่ายเถอะ
เออ20ปี
<laughs> จ่ายสักปีก็ยังดี
แน่ใช่ว่าอะไรวะปีที่แล้วยังจ่ายปันผลอยู่นะ
ใช่ใช่ปีคือจ่ายสักปีหนึ่งอ่ะปีที่แล้วพอแล้ว
เออ เออปีที่แล้วยังจ่ายอยู่นะอะไรเงี้ย
พอใจแล้วครับจาก20 ปีเหลืออยู่ปีเดียวครับ
สี่การเติบโตผลกำไรเยอะกว่า โอ้ผมไปเขียนเป็นอันนี้คุณบอกก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมบอกผม
ช่วง อ่ะ ผลเขาบอกว่าไอการเติบโตของกำไรเนี่ยเขาอย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนเชิงรับใช่ไหมครับเขาแบ่งเป็นช่วงเลนส์3
อ่าฮะ
ปี3 ปีก็คือช่วงเลนส์ปีเนี้ยต้องเยอะกว่า3 ปีที่แล้วครับ
เออ
ที่เฉลี่ยมาแล้วใช่เขาต้องการแค่นั้นเลย
3 ปีที่แล้ว
ใช่ครับผม
ผมไม่อ่านเจอมันบอกว่ามันต้องเติบโตกว่าช่วงที่มันเกิดวิกฤต ผมเลยเขียนไปว่าเป็นการเติบโตกำไรเยอะกว่าตอนติดโควิด <laughs> ไปผมเอาอันนี้มาใช้ในอนาคตด้วย ผมจะเลือกเชิงรุกนะไอตอนโควิดแม่งชนะโควิดได้อะไรเงี้ยโอเคละ
ครับผม ครับผมแล้ว
ข้อ5สุดท้าย
เรื่องราคาครับเขาบอกว่ามันอยู่ในระดับต่ำกว่า 1.2 เท่าของสินทรัพย์ที่มีตัวตนสุทธิ
อืม
ครับผม
ราคาต่ำกว่า 1.2 เท่า
ใช่ครับผม
อือฮึ โอเค อ๋อผมจับได้นิดนึงก่อนไอ้5ข้อนี้นะเขาบอกว่า ไอ้เชิงรุกเนี่ย วิธีการเนี่ยเขาแนะนำคือให้คุณไปซื้อหุ้นยังไงก็ได้ที่อ่านใจไอ้พวกเชิงรับ ถ้าคุณรู้ว่าเชิงรับจะทำยังไงอ่ะให้คุณเข้าไปก่อนแล้วไปรออยู่นั้น
อ่า
อืม
ใช่
ถนัดเลยครับผมบอกเลยผมถนัดนี่ <laughs>
ครับผม
ถัดมาพี่เกแฮมก็บอกว่าเฮ้ยโอ้โหกดแม่งเยอะจังเลยเว้ยเชิงรุกเนี่ยแบบเป็นสายแบบ แม่งวัยรุ่น
อ่า
ว่าไงวัยรุ่นนะครับผม ถ้าเลือกสักข้อเดียวเนี่ย เอายังไงดีวะเป็นหลักการสักข้อเดียวนะครับผม
ใช่ครับ
เขาแนะนำว่ายังไงครับผม
ก็ที่บอกอาจจะมาก็คือว่าเขาให้ซื้อหุ้นเน็ตครับที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือหุ้นที่มี
เห็นไหมเขาแนะนำ MAI 100 ตัวซื้อมาหมดเลย
คือต้องบอกในบทเขากวนตีนครับเขาพูดมา2ข้อก็คือซื้อหุ้น
เออ
PE ต่ำซึ่งเป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าเอ้ยในยุคเขาอะ
เออ
PE ต่ำแม่งไม่ work อะ
เออ
3 ปีที่ผ่านมาที่เขาทดลองซื้อหุ้นบริษัทใหญ่ PE ต่ำเนี่ยไม่ work เลย
อืม
ไม่ work แต่ไอ้หุ้นเน็ตของเขาเนี่ย work แต่เขาเตือนไว้อย่างหนึ่งว่าไอ้หุ้นเน็ตเนี่ยต้องกระจายความเสี่ยงเยอะๆครับ
อืม
อย่างที่เขาบอกเขา100ตัวสำหรับเขา ครับ
ซื้อได้หมดเลยครับ100 ตัวแล้วครับผมเน้นๆเลยครับผม
100ตัวครับผม ครับ
ถัดมาเขาบอกอะไรอีกเนาะ
แล้วก็เขาก็มีโน้ตนิดนึงครับเขาบอกว่าหุ้นขนาดเล็กเนี่ยมักจะแพงในสภาวะตลาดกระทิงครับ
อ่าใช่
แล้วก็ถ้าเกิดตลาดหมีเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะลงแรงเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
แล้วเขาก็เสริมนี่ว่า ลืมมันอาจจะไม่กลับมาเลยก็ได้
ใช่หรือมันอาจจะเจ๊งไปเลยก็ได้ใช่หรือว่าอาจจะเจ๊งไปเลยก็ได้
แล้วเขาก็คอมเมนต์ต่ออีก <laughs> รู้สึกเหมือนเขาผ่านมาแล้วเลยเขาบอกว่า
ใช่
ถ้าคุณจะทำแบบเนี้ยคุณต้องอดทนรอนานมากๆเลยนะกว่าราคามันจะกลับมา
ใช่ เขามียกตัวอย่างในหนังสือ3 ปีครึ่งป่ะผมจำไม่ผิดได้3
ใช่
เท่าใน3 ปีครึ่งถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนี้
อ่า ก็คือให้บอกถ้าคุณซื้อหุ้นตัวเล็กในช่วงกระทิงอ่ะ เฮ้ยมันมีโอกาสชิบหายนะ
ใช่ใช่
แล้วแม่งติดยาวเลยคราวนี้
ติดยาวใช่แล้วมันลงแรงแล้วมันก็ฟื้นช้าลงแรงฟื้นช้า
ติดยาว ใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็ผมก็เห็นเขาแซะแซะ IPO อีกแล้วครับก็อันนี้เป็น signature เขาเลยนะครับเขา
อุ้ยผมเจอ IPO เนี่ยผมข้ามเลยตอนนี้ไม่ค่อยสน
ครับ
IPO เท่าไหร่
คือเขาบอกเขาแซะประมาณว่าเขาพูดเหมือน chapter ที่เขาเคยพูดมาว่า IPO เนี่ยมักจะเข้ามาช่วงตลาดดีครับ
อืม
ช่วงตลาดขาขึ้น
อืมโอเค
ซึ่งบังเอิญเหมือนช่วงนี้เลยนะครับ IPO เข้าถี่มากแทบอาทิตย์ละ2ตัว
ยังมีอีกเหรอ เขาเลิกไปแล้วนี่ยังมีอยู่ช่วงนี้
อุ้ย ยังมีอยู่เลยครับนี่ที่จะมีคิวเข้าต่อกันมา
อ๋อ โอเค
ครับผม
สุดท้ายนี่เขาพูดถึงนี่หุ้นสถานการณ์พิเศษที่นักลงทุนเชิงรุก
ใช่
ควรเข้าไปทำหรือเปล่าเขาบอกว่านี่ ให้เข้าไปซื้อหุ้นขณะที่อะไรเนี่ยมีการซื้อกิจการ
ใช่มีข่าวเทคโอเวอร์
เทคโอเวอร์
แต่อันเนี้ยเขาโน้ตไว้ข้างหลังต่อจาก chapter
อ่าฮะ
นิดนึงว่าแต่มันก็อาจจะไม่ซื้อก็ได้นะคืออาจจะเป็นแค่ข่าวตกลงว่าจะซื้อเมื่อไหร่ที่มันยังไม่ซื้อก็แสดงว่ามันยังไม่มันยกเลิกได้ทุกเมื่อครับ
อือฮึ
ใช่เขาบอกต้องระวังตรงนี้
อือฮึ
ครับ
แล้วก็เนี่ยมีการเสนอซื้อหุ้นแต่ราคาวิ่งไปก่อนสำเร็จทำให้เรา ขายยังไม่ได้กำไร งงอันนี้งงว่าจับอะไรได้บ้างเนี่ย
อันนี้ผมจดมาข้อที่2ของผมมันเป็นไอ้นี่ฮะประมาณว่ามีการแลกเปลี่ยนหุ้นกันนะครับเหมือนเอาหุ้นบริษัท A ไปเป็นหุ้นบริษัท B ได้
อ่าฮะ
ในอัตราส่วน rate หนึ่งครับแล้วเหมือนคนไปดักซื้อหุ้นบริษัท B รอไปแล้วแต่สุดท้ายไม่เกิดขึ้น เหมือนเป็นแค่ข่าวลือครับ ใช่
แล้วเขาให้เราทำเหรอวะงง
อันนี้ที่ผมเข้าใจก็คือไม่ผมเข้าใจว่าก็ถ้าเราอยู่ถูกฝั่งเราไปอยู่ฝั่งบริษัทที่ ปั่นราคาขึ้นไปเราก็ได้ผลประโยชน์นะครับ
อืม
ใช่มันอย่างที่ผมบอกมันคือสถานการณ์พิเศษครับมันยาก
อืม
ครับผม
โอเคแล้วเขาอีก ยกตัวอย่างอีกสถานการณ์ที่สามอ่า
อันที่3นี่ผมไม่ได้ short note มา
ผมช็อตมานะเขาบอกว่าซื้อหุ้นบริษัทที่ยุติการดำเนินการ
ครับ
แล้วรอเอาเงินตอนขาย ที่ตอนที่เขาขายกิจการทิ้ง
อ๋อก็คือถ้าเกิดหนี้สินเขาไม่เยอะเขาก็จะขายสินทรัพย์แล้วก็จะได้เงินมาเขาก็จะกระจายกลับไปสู่หุ้น
อืม ใช่
คนผู้ถือหุ้นทุกคน
ใช่ คือ logic หมายว่าเฮ้ยบริษัทนี้แม่งเจ๊งแล้วยุติแล้วเว้ยทุกคนแม่งขายกันทิ้งหมดเลยอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนไม่รู้เรื่องอะไรแต่เกแฮมมันมองอย่างหนึ่งเกแฮมบอกว่ายุติเว้ยกูไปซื้อก่อน
อ่า
เดี๋ยวตอนมันขายสินทรัพย์ทิ้งอ่ะเดี๋ยวจะได้เงินมา
เราก็จะกลับคืนมาแต่
ใช่เพราะว่าราคาคุณแม่งร่วงไปเยอะ
ใช่ใช่แต่ประเด็นก็คือต้องมั่นใจว่าเขาหนี้สินไม่เยอะนะครับเพราะถ้าเกิด
หัวทิ่มไปแล้ว
บังเอิญขายแล้วไม่พอใช้หนี้เราก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ
แต่ถ้าผมเป็นคนเจ๊งอ่ะผมไปแปรสภาพไปที่อื่นหมดแล้วนะ
ใช่ใช่ผมก็ว่าอย่างนั้นนะเป็นเจ้าของบริษัทผมคงไม่รอให้มันชิบหายไปขนาดนั้นหรอกครับ
แล้วผมก็ทำไงซื้อบิตคอยหนีไปนะ
ครับผม
อุ้ยอุ้ย15 นาทีแล้วเอาเรามาต่อบทที่ chapter 16แล้วครับผม chapter 16
ครับผม chapter 16เนี่ยภาษาไทยคือหลักทรัพย์แปลงสภาพและ warrant ครับผม
Warrant โอ้โห บทนี้ง่ายมาก ผมบอกเลยคุณแซมมอนง่ายมาก
ผมก็ได้มาน้อยมากแต่ผมขอสรุป
ไม่น้อยง่ายง่าย
ผมขอสรุปสั้นๆเลยนะครับว่าเกแฮมไม่ชอบ warrant มากๆเลยครับ
พอเกแฮมไม่ชอบเกแฮมก็ไม่พูดต่อเลย
ใช่ครับคือเกแฮมบอกว่า warrant เนี่ยผิดตั้งแต่เกิดเลยครับผิดตั้งแต่เกิดมาเลยใช่
ใช้คำแบบแย่มากนะ
เป็นความหายนะ
คำไหนนะ
อะไรประมาณนั้นครับ
อ่าฮะ แต่ผมก็งงว่าเขาเขียนมาทำไมว่าบทนี้อะไรเงี้ย เขาเขียนขึ้นมาเขามีเหตุผล เขาบอกว่าเฮ้ยถึงคุณจะเขาบอกเขาจะมองว่า warrant ไม่ดีหรือพวกแปรสภาพเนี่ยมันไม่ดีนะแต่เขาบอกว่าคุณต้องรู้ดิเพราะว่ามันมีผลกับราคาหุ้นสามัญ
ใช่ มันจะเกิดขึ้นกับหุ้นสามัญ ใช่ครับผม
ใช่ warrant พวกนี้แต่ถ้าผมอะผมชอบ warrant นะ ผมได้ warrant มิ้นกับ warrant BTS มา2ตัวแล้วผมขายมันเลย
ได้มาจากปันผลนะ
แต่ผมรู้สึกว่าปันผลไว้ขายแม่งเลยนะครับผม
ก็คืออันนี้ผมขอพูดนิดนึงก็คือ warrant เนี่ยครับมันคือการที่เหมือนบริษัทหุ้นสามัญนะครับเขาให้สิทธิ์ในการซื้อหุ้นเรามา
อ่า อ่า
คือ warrant พวกนี้บริษัทจะมีอายุจำกัดครับจะ1ปี3ปีกี่ปีก็แล้วแต่บริษัทเลยซึ่งเขาจะมีราคาตกลงเช่นอย่าง
อืม
BTS warrant ชุดล่าสุดอะครับสมมติเขาตกลงว่า1 warrant เนี่ยแลกได้1หุ้นสามัญต้องเสียเงิน9บาทในการเปลี่ยนเป็นหุ้นสามัญ
อืม
อ่ะฮะถ้าเรา
แล้วล่าสุดนี่คือเสีย9อ่ะ
รู้สึกเกือบ10บาทผมจำเลขแน่นอนไม่ได้
10 บาท
ใช่ใช่
แต่ราคาหุ้นแม่งไม่ถึง10 บาทตอนนั้น
ใช่ตอนนี้ยังไม่ถึงเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนตอนนี้ก็ไม่คุ้มไงครับแต่ถ้าจังหวะหนึ่งที่
อืม
BTS มันขึ้นเป็น10กว่าบาทคุ้มแหละ warrant เราก็จะ มีกำไรในส่วนตรงนี้ได้
อ๋อเก็บไว้ลองเล่นก็ดีนะผมว่า
ใช่ครับแต่ไอ้ที่บอกว่าส่งผลกระทบต่อหุ้นสามัญเนี่ยเพราะว่าจำนวนหุ้นจะเพิ่มขึ้นครับ จำนวนหุ้นจะเพิ่มขึ้นหลังจากที่มีคนแปลงสภาพ warrant เป็นหุ้นสามัญซึ่งการที่จำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยมันส่งผลให้
อืม
EPS ตกลงครับ เพราะ EPS เนี่ยมันคิดจากกำไรหารด้วยจำนวนหุ้น
โอ้ยอย่างนี้มินนี่ชอบแจก warrant นี่ก็ไม่โอเค
ใช่ครับอันนี้ก็ในหนังสือเขาเขียนเทคนิคอย่างหนึ่งครับเขาบอกว่าอย่าไปเชื่อ EPS ที่อยู่ในหน้าแสดงของหุ้นครับให้ไปดูว่าเขามี
อืม
warrant เท่าไหร่แล้วและตีความว่าทุก warrant จะแปลงเป็นสภาพหุ้นสามัญครับเพื่อให้ได้จำนวนหุ้นที่แท้จริงมา
อืม อืม
ใช่เขาบอกนี่เป็นเทคนิคเกมทางการเงินครับนี่คือสิ่งที่เกแฮมไม่ชอบเพราะเหมือนเป็นเกมทางการเงินของบริษัท
อืม
ประมาณนี้ครับอันนี้ ที่ผมอ่านได้มา
อ่ะมีเจออีกแล้วหุ้นบุริมสิทธิ์สามารถแปลงเป็นหุ้นสามัญไม่ใช่สิสามารถได้เงินปันผลก่อนหุ้นสามัญนะครับผม
ครับผม แล้วก็สามารถแปลงเป็นหุ้นสามัญได้เหมือนกันแล้วแต่ตัว ครับผม
แล้วก็นี่เจออีกเขาบอกว่าวอลเลนควรผิดกฎหมายฮะ
ใช่เขาบอกแล้วเขาโจมตีมากเลยครับเขา
โจมตี
ไม่ชอบหนักมาก
ก็สรุปคือที่16นี่วันละเฮียก็บอกว่าวอลเลนหรือว่าพวกแปลงสภาพเนี่ยไม่โอเคนะ
ๆไม่ work สำหรับเขาไม่ชอบ
ไม่ชอบ
เขาไม่ชอบดีกว่า
แม่งไม่ควรต้องเกิดขึ้นมาด้วยนะครับผมแต่ว่าเขาก็รู้ไว้เพราะว่าเนี่ยมันมีผลกับราคาหุ้นสามัญ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคโอ้นี่เรามา18นาทีนะครับผมสรุปกันหน่อยไหมครับคุณแซมมอนไรเดอร์นะครับผมตกลงเนี่ยไอหลักการการเลือกหุ้นสำหรับนักลงทุนเชิงรุกเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับผม
เฮียเกแฮมเขาแนะนำอะไรบ้างครับผม
เอาหลักการก็คล้ายๆเชิงรับครับแต่ปรับเกณฑ์ลง
ใช่ปรับเกณฑ์ลงมา
ก็เป็นฐานะการเงินสินทรัพย์หมุนเวียนต่อหนี้สินเนี่ยแค่ 1.5 เท่าจาก 2 ก็เหลือ 1.5 เท่าครับผม
แล้วก็แกแนะนำเรื่องที่2คือ แกแนะนำจากสิ่งที่แกไปทำมาละทำยังไงนะครับผมก็คือ1คือเฮ้ยทำ
อ่า
arbitrage ด้วย
ทำ arbitrage ครับ
2 คือไปหาไอ้พวกของที่มันขายทอดกิจการ
อ่า
3คือไปซื้อไอ้พวกหุ้นเกี่ยวเนื่องนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับผม
ขายหุ้นสามัญทิ้งไปแล้วก็รอหุ้นเกี่ยวเนื่องกับปรับกลับไปเป็นหุ้นสามัญอีกทีนึง
ใช่ครับผม
แล้วก็อันนี้เด็ดที่เราก็ชอบกันเข้า
ใช่
MAI
ไม่
อะไร
มันก็ไม่ได้หมายความว่า MAI หรอกครับพี่จริงแล้วใช่มัน
อะไรที่ BBV ต่ำๆซื้อแม่งหมดเลย
ครับผม ครับ
แล้วเขาก็พูดถึงบริษัทชั้นรองซึ่งสมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วเนอะ
อ่า ต้องบอกว่าสมัยนี้ไม่ได้ใช้ stock guidebook อะไรแบบนั้นแล้วครับก็เป็น www หมดแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งเขาเตือนบอกว่าเฮ้ยคุณน่ะอย่าคิดตัวเองฉลาดนะเว้ยคนที่เข้าอยู่ตลาดก่อนคุณน่ะแม่งฉลาดกว่าคุณเยอะ
ใช่
บางทีก็มีเป็นทีมด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
ซึ่งเขาก็บอกว่าไอ้ทีมพวกนี้มันเข้าไปรอราคาคุณอยู่แล้ว ราคามันก็เลยสูงอยู่แล้วนะครับผมการที่คุณเติมเข้าไปแล้วราคาไม่ขึ้นเนี่ย
มันก็ไปเกิดจากตรงนี้แหละครับใช่
ก็ ใช่ใช่ใช่
คุณอาจจะต้องรอ New S Curve ของเขาอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
ถึงจะได้ขยับ
แล้วก็เวลาเราเข้าไปเนี่ยเราก็คิดเหมือนคนอื่นแหละว่าเราซื้อหุ้นที่มีอนาคตดีเขาก็บอกว่าแนะนำให้คิดกลับกันสิไปซื้อหุ้นเหี้ยๆนะแล้วก็
ไม่ต้องบอกว่าซื้อหุ้นกลางๆแต่ราคาต่ำๆต้องพูดอย่างนี้ครับมัน
ไปหาอย่างนั้นหุ้นพวกหุ้นข่าวไม่ดีอ่ะการบินไทยทรู
แต่มันก็มีสิทธิ์ไม่กลับมานะครับอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงครับผม
เหมือนช่วงนี้บ้านปูอ่ะช่วงหนึ่งมันแบบว่าอุ้ยจะเป็นอนาคตเราจะใช้พลังงานสะอาดไอ้บ้านปูเลยตกตอนนี้บ้านปูแม่งขึ้นเว้ย
ครับ โอ้ช่วงนี้ขอแค่มีพลังงานก็พอครับช่วงนี้กำลังขาดแคลนครับพลังงานอะไรก็เอามาก่อนเถอะครับ
เออใช่ ใช่ใช่ช่วง กลายว่าบ้านปูขึ้นกระจายเลยอ่ะเอออย่างเงี้ยตอนนั้นน่ะไม่น่าขายทิ้งเลยนะบ้านปูนะ
ครับ
โอเคครับงั้นวันนี้คุณสามารถเสริมไหมครับผม
ก็ไม่มีครับบท16ถ้าสรุปสั้นๆก็คือ เขาไม่ชอบวอลเลนกับผู้หุ้นแปรสภาพเลยครับ
ถ้าคุณเป็นแฟนคลับของเกแฮมอย่าซื้อวอลเลนครับ
ครับ
โอเค
ได้ครับผมก็วันนี้ก็จบตรงนี้ประมาณ20
โอเค
นาที
เราสองคนลาไปก่อนนะครับ
เลทไปหน่อย ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ